เพราะว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วนะ ที่บ่ได้เว้านำอีพ่อว่าหั้นน่ะคือ ที่ได้จ้างสาวน้อยมานั่นคือ แม่ฮักอีหล่านี่แม่ฮักออสเตรเลียนี่ คือมาดามลำไพนี่ เพิ่นว่า เพิ่นมาบ่พ้อลูกสาวจักเที่ย มาประเทศไทยนี่บ่ท่วมกับงานที่อีหล่าอยู่ใกล้ใกล้จักหม้อง
อ๋อ
ก็เลยจัดการ
ตัดสินใจ
จ้าง
จ้างสองปีซ้อน
ป๊าดพี่น้อง
แล้วแม่แก้มคิดจังไดเอ้าคิดความรู้เอาความรู้สึกเลย แบบว่าคิดยังไงกับเด็กคนนี้องค์เด็กที่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งคนนี้อ่า
นางเก่งนะ นางมีความสามารถเดะ
อ่า อืมอืม
เออ สามารถที่จะ
เป็นหมอลำมาเฮากับเป็นหมอลำมาก็ว่าหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าน้องมาแบบว่าแป๊บเดียวแม่แก้มคิดคิดแบบใด
ใช่คือว่า
ยากบ่
โอ้ ผู้ลางคนจนว่าเฒ่าถิ้มซื่อซื่อเด้อ
มาถึงระดับนี้
ก็เฮ็ดบ่ได้ฮอดปานนี้เด้อ
แม่นบ่ครับ
แม่น อันนี้คือแบบ อันนี้อยู่ดอก
เนาะ
อีหลี หายาก
หายากเนาะ
ยาก ยากมากมาก บางคนก็คือแบบ คือมันบ่ได้อายุส่ำนี้แล้วก็เฮ็ดได้ฮอดปานนี้จั่งซี้แหม
แม่น
เพราะว่าส่วนมากมีแต่อายุยี่สิบขึ้น
อ่า
ยี่สิบปลายปลายจั่งซี้
ค่อยจะประสบความสำเร็จ
แม่น จั่ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ พี่น้องบอโจเพิ่นก็ได้โพสต์ในหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องถึงคิวงานค่ะ คิวงานที่เพิ่นจะได้ไปออกรายการโทรทัศน์แล้วก็จะได้ไปพบสื่อเนาะค่ะพี่น้อง ในส่วนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่ได้ไปร่วมงานนำนี่เนาะค่ะก็มีคือวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะพี่น้องรายการลูกทุ่งสแควร์อยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะค่ะพี่น้อง งานก็จะเริ่มประมาณบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีพ่อโจแล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมหนังเรื่องค่ายออกค่ะที่จะไปร่วมงานค่ะพี่น้องเป็นงานตตอนกลางเว้นเนาะค่ะ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด มิถุนาค่ะพี่น้องเป็นรายการไม่หมดหนี้ค่ะ อันนี้ไปพ่อโจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ พี่น้องไปร่วมรายการนี้เนาะค่ะ แล้วก็วันที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าจะเป็นการไหว้ค่ายอ้อใหญ่ที่สุดค่ะ พี่น้องพวกเฮาก็ท่าเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เป็นวันเกิดของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำค่ะ พี่น้องค่ะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นรอบสื่อมวลชนของภาคอีสานค่ะ เพิ่นจะจัดอยู่ขอนแก่นค่ะ พี่น้อง เพิ่นจะให้เอ่อ เอฟ ซี เข้าไปร่วมงานได้นะคะ ได้ยินข่าวมาตอนแรกๆเนาะค่ะ เดี๋ยวพวกเฮาก็ท่าฟังความชัดเจนอีกเทื่อนึงค่ะ พี่น้อง ถ้าเพิ่นให้ไปได้เนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปร่วมงานเพิ่นนะคะ พี่น้องค่ะ ไปให้กำลังใจกันเนาะค่ะ พี่น้องเพราะว่ารอบสื่อมวลชนค่ะ สื่อมวลชนของภาคอีสาน เพราะว่าวันที่ สิบเจ็ด นี่ก็จะเอ่อกรกฎาคมนี้เนาะค่ะหนังเรื่องคายอ้อก็จะเข้าสู่โรงแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ พวกเฮาก็ท่ากันเนาะค่ะได้ยินว่าตอนนี้เพิ่นไปซื้อบัตรแข็งมาแล้วเนาะค่ะ พี่น้องซื้อบัตรมาเพื่อที่จะแจกให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี หรือให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ซื้อจะต้องบ่ได้ไปเบียดกันซื้ออยู่หน้าโรงหนังนะคะ พี่น้องมื้อแลงก็ฟังอีกเทื่อนึงบอโจเพิ่นอาจจะประกาศอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ส่วนมื้อแลงนี้นะคะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านม่วงตำบลโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้องมื้อมื้อแลงนี่ก็ไปชัยภูมิอีกเทื่อนึงแล้วเนาะค่ะ ค่ะซึ่งงานนี้ก็เป็นงานเจ้าภาพเนาะค่ะพี่น้องมาดามรำไพค่ะพี่น้องหรือว่าแม่ฮักออสเตรเลียค่ะแม่ฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเพิ่นก็ได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองปีซ้อนค่ะ หาเหตุใดที่เพิ่นได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวเราไปฟังจากญาติของเจ้าภาพเนาะค่ะเพิ่นก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพคนหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนางเอกป๋อมแปมไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะในเพจของป๋อมแปมลำเพลิน Official ค่ะเดี๋ยวให้ไปฟังเพิ่นเว้าในบางส่วนบางตอนเนาะค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วนะ ที่บ่ได้เว้านำอีพ่อว่าหั้นน่ะคือ ที่ได้จ้างสาวน้อยมาน่ะคือ แม่ฮักอีหล่านี่แม่ฮักออสเตรเลียนี่ คือมาดามลำไพนี่ เพิ่นมา เพิ่นมาบ่พ้อลูกสาวจักเที่ย มาประเทศไทยนี่บ่ท่วมกับงานที่อีหล่าอยู่ใกล้ๆจักหม้อง
แม่น
ก็เลยจัดการ
ตัดสินใจ
จ้าง
จ้าง สองปีซ้อน
ป๊าดพี่น้อง อีพ่อว่านี่ตัดสินใจจ้างนี่ญ้อนอยากเบิ่งหน้าลูกสาวอยากเบิ่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋ง งานนี้ได้มาเพราะอุ๋งอิ๋งเด้อนี่จ้างมาเพราะอยากเบิ่งหน้าอุ๋งอิ๋ง มาดามลำไพ
สิได้กำไรหรือขาดทุนก็ช่างบ่ได้บ่ได้
ก็บ่เป็นหยัง
บ่ได้บ่บ่ได้ซีเรียส
เป็นหยัง
บ่ได้ซีเรียส
บ่ได้ซีเรียส
อืม
ป๊าดว่าแต่ได้เบิ่ง
ว่าแต่ได้เบิ่ง
ได้ยินอีพ่อว่าอั่น อีหลีแล้วนั่นคือ เอื้อยเลานั่นมีโชคกับอีหล่า
แม่น
บุญสัมพันธ์กันจั่งซี้บ่คะ
โชคแม่นบุญสัมพันธ์กัน
คือ
ติดตามอีหล่ามาแล้วก็ตามคลิปอีหล่ามาก็ดวงดี ได้ยินอีหล่าเว้า เว้าแบบแต่กี้อีหล่าก็
เว้าเล่นๆ
แบบให้โชคเว้าเล่นเล่นก็ได้จั่งซี้นะ ก็เลยได้โชคนำอีหล่าก็สามงวดติด
สามงวดติด
แม่นลูก งวดก็เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบล้าน
เกือบล้านพี่น้องค่ะ
อืมเกือบล้านพี่น้อง
นี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเขาเอิ้นว่าบุญสัมพันธ์เนาะค่ะแต่บุญบ่สัมพันธ์ก็ที่บ่ได้รู้จักกันแล้วก็สิบ่ได้ได้โชคได้ลาภนำกันขนาดนี้ค่ะนางเอกป๋อมแปมก็บอกแล้วว่านางเอกป๋อมแปมอยู่นำนางเอกป๋อมแปมก็บ่เคยได้โชคได้ลาภอาจจะบุญบ่สัมพันธ์เรื่องโชคลาภก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าของแม่เอ่อฮักออสเตรเลียเนี่ยเนาะค่ะเพิ่นก็มีบุญสัมพันธ์กันกับอีหล่าอีหลีแล้วเพิ่นมาประเทศไทยแต่ละเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เจอลูกสาวจักเทื่อนะคะพี่น้องเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ได้ไปแสดงอยู่ใกล้ๆบ้านเพิ่นจักเทื่อนะคะแล้วก็ไปแสดงอยู่ไกลเพิ่นก็บ่สามารถที่จะเดินทางไปเบิ่งได้เนาะค่ะบ่สามารถที่จะไปหาลูกสาวได้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยตัดสินใจจ้างเลยค่ะพี่น้องจ้างสองปีซ้อนเลยค่ะเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดลูกสาวเนาะค่ะจะได้เห็นหน้าลูกสาวค่ะดีใจนำเพิ่นนะคะมื้อแลงนี้เพิ่นก็จะได้เห็นหน้าลูกสาวแล้วค่ะบ๊ายบายนี่ก็อาจจะได้เจอกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนแอดมินหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเพิ่นก็ได้รับคำถามจาก เอฟ ซี ค่ะพี่น้องว่าอยากให้สัมภาษณ์แม่แก้มค่ะพี่น้องเพราะว่าหลายๆคนนี่ก็จะเห็นแม่แก้มเนาะค่ะไปซอยเฮ็ดมาลัยเฮ็ดซอยแม่หน่อยซอยแม่หน่อยเฮ็ดมาลัยตลอดเนาะค่ะพี่น้องตั้งแต่อีหล่าเริ่มมีมาลัยหลายๆค่ะตั้งแต่อีหล่าเข้าไปแรกๆอีหล่าก็จะไปเล่นอยู่ในเต็นท์ใหญ่เนาะค่ะในเต็นท์ของพวกแม่แก้มนี่ล่ะค่ะพี่น้องอีหล่าก็จะไปเล่นอยู่ตรงนี้ ซึ่งอีหล่าก็สนิทกับแม่แก้มมาแต่จะเว้าไปก็สนิทกับแม่แก้มมาตั้งแต่เข้าไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จนคุมื้อนี้ค่ะแม่แก้มก็ได้ไปซอยค่ะ ไปซอยแม่หน่อย ไปซอยอีหล่าเฮ็ดมาลัยนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็มีหลายๆคนส่งคำถามไปเนาะค่ะหาแอดมินหลักของเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าแม่แก้มรู้จักกับอีหล่าได้จั่งใดแล้วก็แม่แก้มรู้สึกจั่งใดกับเด็กน้อยคนนี้กับเด็กน้อยที่ชื่ออุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวเราไปฟังแอดมินหลักเพิ่นสัมภาษณ์แม่แก้มสกาวเดือนนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ตั้งแต่ก่อนมีอุ๋งอิ๋งกับหลังมีอุ๋งอิ๋งแม่แก้มว่ามันเป็นไงต่างกันบ่
ก็แตกต่างอยู่ ต่างอยู่นะ
ต่างอยู่แม่นบ่
เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไปเรื่อยๆ
อืม
เรื่อยๆไปเปื่อยๆก็ก็มีงานก็มีหยังก็มีมีมีคือกันนั่นล่ะแต่ว่า
แต่มันไม่บูมขนาดนี้
ไม่ไม่ใช่ใช่มันไม่บูมขนาดนี้
อืม
ก็พากันอยู่จั่งซี้แหล้ว
อืม
อืม
แต่แต่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาก็รู้สึกว่างานก็เข้าอิหยังก็เข้าแม่นบ่
แม่น
อืม
ก็เริ่มหลายกว่าเก่าอยู่
ครับ
ก็ดีเดะก็เฮ็ดให้ทุกคนให้เด็กน้อยอันนี้มีแรงบันดาลใจเนาะมีไอดง
แม่น
idol จั่งซี้นะ
อืม
ให้เด็กน้อยน้อยรู้จักแบบมี idol อยากเป็นเคยเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งบ้างอะไร
อยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งอะไรอย่างงี้เนาะ
เอาคิดเบิ่งแต่แต่เอาแต่เฒ่าๆปานนี้น่ะเอา
อืม
ก็ยังเฮ็ดบ่ได้ฮอดปานนั้นเดะเอา
เออนั่นแหละแม่แก้มคิดจั่งใดเอ้าคิดความรู้เอาความรู้สึกเลยแบบว่าคิดยังไงกับเด็กคนนี้อุ๋งเด็กที่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งคนนี้
นางเก่งนะแกมีความสามารถเดะ
อา อืมอืม
เออสามารถที่จะ
เป็นหมอลำมาเราก็เป็นหมอลำมาก็ว่าหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าน้องมาแบบว่าแป๊บเดียวแม่แก้มคิดคิดแบบใด
ใช่
ยากบ่
คือว่าโอ้ผู้ลางคนจนว่า
มาถึงระดับนี้
เฒ่าถิ้มซื่อๆเด้อก็เฮ็ดบ่ได้ฮอดปานนี้เด้อ
แม่นบ่ครับ
แม่นอันนี้คือแบบอันนี้อยู่ดอก
เนาะ
อีหลีหายาก
หายากเนาะ
ยาก ยากมากๆบางคนก็คือแบบคือมันบ่ได้อายุส่ำนี้แล้วก็เฮ็ดได้ฮอดปานนี้จั่งซี้แหม
แม่น
เพราะว่าส่วนมากมีแต่อายุยี่สิบขึ้น
อา
ยี่สิบปลายๆจั่งซี้
ค่อยจะประสบความสำเร็จ
แม่นจั่งค่อยประสบผลสำเร็จบางคนสี่สิบห้าสิบบางคนเฒ่าถิ้มซื่อๆก็บ่ประสบผลสำเร็จหยัง
บางคนอยู่ในวงการหมอลำมาก็ซื่อๆก็
แม่น
เซาไปซื่อๆ
แม่น
อื
ก็บ่พัฒนาก็บ่หยังอิหยังจั่งซี้
ส่วน
ก็บ่ได้ว่าผู้ใดเดะก็คือแบบเคยเห็นนะ
อ่า อ่า
คือ แข่งบุญแข่งได้ แข่งวาสนาแข่งบ่ได้
จะว่า
แข่งเรือแข่งไฟอิหยังเพิ่นว่าน่ะสุภาษิตเพิ่นว่าอีหลี
แม่นบ่ครับ จะว่าน้องมากับบุญวาสนาก็ว่าได้แม่นบ่
แม่น
มันบ่คือกันเนาะแต่ละคนเนาะ
แม่นผู้ลางคนงามโสตายเสียงดีโสตายก็สู้บ่ได้เดะ
แม่นอยู่มันมันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน
ทำไม่ได้จริง แม่น
ค่ะนี่แล้วเนาะค่ะพี่น้องความเก่งของอีหล่าค่ะนี่เขามาบ่กี่มื้อเนาะค่ะพี่น้องอีหล่าก็ดังเลยค่ะพี่น้องจะเอิ้นว่าดังแต่มื้อแรกก็ได้เนาะค่ะแล้วก็มาอยู่บ่กี่ปีก็สามารถที่จะเฮ็ดให้ครอบครัวสบายได้เนาะค่ะมีบ้านมีรถมีที่เป็นของเจ้าของเนาะค่ะแม่แก้มเพิ่นก็ได้บอกแล้วค่ะว่าหลายๆคนนี่กว่าจะสร้างฐานะขึ้นมาได้ขนาดนี้กว่าจะเฮ็ดให้ครอบครัวสบายได้นี่ก็ส่วนหลายก็เกือบๆสามสิบปีพู้นล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางคนก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้คือแม่แก้มว่าบางคนก็เฒ่าไปซื่อๆจั่งซี้นะคะพี่น้องนี่อีหล่าอายุแค่นี้เองเนาะค่ะพี่น้องสิบเก้าปีก็ยังบ่ได้ถึงคักเลยค่ะตอนนี้แต่ว่าอีหล่ามีทุกอย่างแล้วค่ะพี่น้องนี่ก็ส่วนหนึ่งก็คือจากความฮักความแพงค่ะพี่น้องความฮักความแพงจากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่มีให้กับอีหล่าเนาะค่ะ ค่ะแม้กระทั่งนี่ล่ะค่ะงานมื้อแลงนี่ก็แม่ฮักออสเตรเลียค่ะพี่น้องเพิ่นก็จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองปีซ้อนบ่นางเอกป๋อมแปมก็ได้เว้าเต็มปากเลยเนาะค่ะว่าเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งถึงได้มาแสดงมื้อแลงนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่ก็คือความฮักความแพงจากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนาะค่ะที่มอบให้กับอีหล่าค่ะพี่น้องแล้วก็บวกกับความสามารถของอีหล่าเองเนาะค่ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้อีหล่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะส่วนหนึ่งก็คือบุญวาสนาซอยค้ำซอยยู้นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงนี่ก็คืออยู่บ้านวังม่วงค่ะตำบลหนองโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะพี่น้องจังหวัดชัยภูมิผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะแล้วก็ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ